สวัสดีนะครับ โอ้ตรงนี้น้ำขี้เรมากเลย โอ้บรรยากาศโคตรดีอะโคตรฟินอะ แจ๋ว แต่น้ำตรงนี้ขี้เหร่มากเลย น้ำทางนู้นสวย ปรับนายกพองแต่ขนมละออตึกละอ <laughs> ปรับนายกพองแต่ตึกขนมละออ <laughs> พวกบรรยากาศโคตรโคตรดีอะ ปกติเต้ปกติโมทะเลนะโมแต่ตอนไงนะ นั่นไม่เคยบ้านเคยตอนไงนั่นแหละ ไม่เคยมาตอนเย็นแบบตอนมืดมันสวยดีเนาะ บรรยากาศโคตรได้อะ น้ำทางนู้นยังสวยเลย ครับ ก็เดินเดินไปแถวนู้นอะ น้ำใสมากเลยทางนู้น ใสกว่าเยอะ แต่น้ำมันขุ่นอะตรงเนี้ย
น่าจะห้ามหมดแหละตรงแดง
ไม่ที่ตรงนั้นมันใสเพราะว่าตรงนี้ยัง
เนี่ยน้ำตรงนู้นยังใสเลยต้นแถวแถวต้นมะพร้าวอะ
กี่โมงแล้วเนี่ย
หกโมง เลยครึ่งชั่วโมง
น้ำไม่น่าเล่นหรอก น้ำไม่น่าเล่นเลย
แต่นักเรียนก็เล่นทางนู้นนะเมื่อกี้โรงเรียนเราต้องเดินกลับไปนู่น แต่น้ำทางนู้นใสมากเลยเทียบกับทางนี้ขี้เหร่มากเลย ครับ เนี่ยเวลาคลื่นมา ชอบบรรยากาศตอนนี้นะ ตอนเย็นๆอย่างนี้ เจ๋ว ดูครับคลื่นโคตรเจ๋ว <laughs> เท้าเกับถึง <laughs> สวยมากเลยเนาะ ที่ต้องเชีย เมื่อกี้ผมเดินมาตรงนู้นแล้วครับหนุ่มช่องนู้น ไม่รู้นะไม่เคยมานะ ปกติก็มีแต่ขับรถมานะ ขี่กับเขาไม่ได้ดูทางครับ อันนี้ต้องเดินมาเองไง ไปก่อนเนอะ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ